เฟิร์นเปิดคลิปให้พ่อเนี่ย
เปิดเพจ
แต่อ่าที่นี่ไอ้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 ลูกสาวนี่ว่าพ่อมันเฮ็ดยากดิ
อืม
มันก็ไหวบ่พ่อ
เด้อ
เออมันก็มีคนอันนี้บ่
โมไปถ่ายคลิปกับฝนในป่อนกัน คลิปนั่นแหละ มาเลย กินตำบักทั่ว
อ๋อ มันจำได้เว้ยต้องมาเล่นบ่พอมาวันนี้ก็เริ่มอ่ะเริ่มเขินเรื่อยๆเริ่มเขินด้วยความเป็นเด็กน้อยมันก็เขินอีหลี
แมน แมนครับ เริ่มแบบ เขิน
อ่าเขินน้องน้องฝนล่ะ
มันมักอ่ะ
มักเขาไง
น้องฝนน้องฝนนี่
มันมัก
ก็ตอนแรกมักเขา
น้องฝนนี่รู้ว่าว่าเป็นการแสดงไอ้ฝนรู้ปะ
ไม่มัน มันมันมันชอบมันชอบ
รู้
ฝนน่ะรู้แต่หมอนี่บ่รู้ได้พี่น้องอันนี้
รู้
ไม่อันนี้มันชอบจริง
อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะเรื่องจริง
ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ
เออ
ก็คือชอบคือชอบไปเลยอ่ะ
แต่เด็กน้อยอ่ะ
มันซื้อขนมมาทุกวันเลยซื้อน้ำโคก
เออ เอาว่างานนี่มันลายเว้ย สวัสดีครับพี่น้องครับ เขาสู่ช่องเฮียตั้ม Channel มือนี้นะครับ พี่น้องหลังจากที่สัมผัสผู้นั้นผู้นี้แล้วมือนี้ตั้มบว่างนะครับ ผมก็เป็นตัวแทนแทนแล้วกันเนาะก็คือว่าในช่องของเฮียตั้มเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ผูกพันเขาก็คือเขาจะทายกันไปทายกันมานี่แหละก็คือช่องของ
ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน
อันนี้ของใครครับอ่ะ
อันนี้พ่อเยี่ยมแฟนเพจ
อ่าอันนี้ล่ะคะ
แล้วก็น้องฝน
น้องฝน Official ค่ะ
อันนี้ล่ะ
อมโอโป่งเหลืองครับ
นี่ครับ ก็คือสามคนนี่เขาจะพักหนึ่งดังแห้งครับ พักหนึ่งขึ้น feed ตลอดนั่นปะ
ใช่ใช่ครับ
ช่วงช่วงช่วงหนึ่งจะขึ้น feed มาก
ขึ้นฟีดแล้วก็ โอ้โหลุ่งเลยอ่ะ
อืมโอ้ มากมากๆเลยก็คือ
เท่
อ่ะผู้ใดพาเฮ็ดคลิปก่อนที่แรก
เริ่มแรกเนาะ
อืม
เนาะพ่อก็บอกให้ฟัง เริ่มแรกเนาะครับนอนเริ่มแบบเอาแบบอันนี้เลยเนาะเริ่มสตาร์ทเลย
อืม อ่า
เริ่มแรกพ่อเยี่ยมไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพทำงานก่อสร้างกับแม่นุช
อ่า อืมอืม
ทีนี้มันเกิดโควิดโควิดนี่แหละพ่อเยี่ยมติดโควิดอ่าพ่อเยี่ยมติดโควิดพ่อเยี่ยมเลยลงมา
อ๋อช่วงนั้นเออ ลงมาบ้านอ่า
ลงมาอยู่บ้าน อ่าทีนี้มาขายของ
อืม
ขายพวกปิ้งไก่ก๋วยเตี๋ยวเรือตำบักฮงนี่แหละ
ตำบักหุ่ง
เออเออ
ตำบักหุ่ง
อืม
เออ
ตอนนั้นจำได้อยู่
ทีนี้เฮียตั้มแกก็เอาพวกไอ้ยูทูบเบอร์หรือ
เออ
influ เราเนี่ยมา เออมามามาอยู่ด้วย
มาเยอะมาเยอะ
มาเยอะด้วย ทีนี้เราก็เป็นคนเบื้องหลังอะทำกับข้าวบ้างขายก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างอย่างนี้นะแล้วเราอยู่แล้วไอ้ใครอยากกินก็กินลูกน้องแกอย่างเงี้ยทีนี้เราคิดไปคิดมาว่าลูก
อ๋อเออเออ อ่า อ่า
อ่า
อืม
พ่อนี่แหละเป็นคนบอกไอ้เฟิร์นเฟิร์นได้เปิดช่องให้พ่อกับแม่น้อย
อืม ไอ้เฟิร์นนี่คืออีกคนหนึ่งคนที่มักถ่ายคลิปให้ไอ้เฟิร์นเออเป็นเป็นพี่เป็นพี่หมอนี่
อ่า อ่า ครอบครัวน้องไอ้ไอ้ไอ้ช่องน้องเฟิร์น
เป็นพี่หมอนี่เออ
อ่า พี่พี่น้องฝน
อืม
อ่า ทีนี้ผมก็เลยว่าเฟิร์นเปิดคลิปให้พ่อเนี่ย
เปิดเพจ
แต่อ่าที่นี่ไอ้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 ลูกสาวนี่ว่าพ่อมันเฮ็ดยากดิ
อืม
มันก็ไหวบ่พ่อ
เด้อ
เออมันก็มีคนอันนี้บ่เลยเราคิดว่าลูกเราทำได้
อืม
เราก็ต้องทำได้ ไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดหรอกแม่นบ่เออ
เห็นเห็น เพราะว่าตอนตอนเขามานี่เริ่ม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 เฮ็ดกันแล้วตั้งแต่ไอ้ไอ้ฝนตัวน้อย
ไม่ไม่มีมีไอ้ฝนกับไอ้น้องเฟิร์น
ๆเออ
ที่ที่เฮียตั้มเอาไปทำทำช่องเฮียตั้มนี่แหละ
เออเออเออ
กินตำบักหุ่ง
แต่
แต่ช่องส่วนตัวยัง
เต้นหน้าเซเว่น
ไม่มีเลย
เออแต่คืออืม
ไม่มีเลย
เต้นหน้าเซเว่น
ทีนี้เฮียตั้มแกไปกรุงเทพ
ฟัง เออ
วันนั้นน่ะ ขอลูกสามครั้ง
เออ
ลูกปฏิเสธสามเลย
อืม
เฮียตั้มไปกรุงเทพ
อ่า
พ่อเยี่ยมเลยตัดสินใจ ไป ไป
ลุย
ท่ายให้พ่อเนี่ย
ต้องเฮ็ดต้องเฮ็ดเอ อ
ทำเองเลย ให้ลูกเปิดให้เลย
อืม อืม
ลูกคิดอยู่สองวัน
อืม
คิดชื่อซื้อซื้อ
ชื่อชื่อชื่อช่อง
เออเอออ่าชื่อช่อง เลยมาได้ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน
อ๋อของครัวของเพื่อนของฝน
อ่า ครับ ช่องใหญ่ห้องเนี่ย
แมนแมน
ทีนี้
ตอนจะเฮ็ดรู้สึกว่าเฮ็ดเกี่ยวกับกินบ่
กินครับกินกินเห็ดเจียวกับกิน
เออเขาจะกินกันนะ
กินอย่างเดียวกินของครอบครัวแล้วก็
อืม อืม
หนึ่งปลาอย่างเนี้ยคลิปแรกมาเลย
เออคลิปแรกก็ตึงเลย
ปัง คนนี่เขาเป็นหมื่นอ่ะ
อืม
เลยเฮียต่ำโทรมาหาหลาน ว่าเฮ้ยพอมึงคือเฮ็ดได้วะ
อืม
คือเฮ้ยมันมานี่วะว่าท่าน
อืม
เออให้เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดไปเรื่อยๆ
เออ
ให้เพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วอันน่าแช่ให้อ่าเฮียเฮียตั้มพูดอย่างนี้นะเลยเราทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆ
เออ อืม อืม ก็มาเรื่อยๆตลอดเลยบาดนี้
เออสู้เธอตลอด
อืมแต่
ทีนี้มาอีก
บักอันนี้ก็อยู่กับตั้มอยู่ตอนนั้น
อ่าใช่
อ่า
ไอ้นี่ตัวเล็กอยู่
จนตัวเล็กเล็กน้อย
อ่าทีนี้มันพูดแบบง่ายๆเลยเนาะ
อืม
เราหาคู่กิน
เออ
เริ่มแรก ไอ้ฝนกินกับบุญเติม
อ๋อ ฝนจริงก็บุญเติมก่อน
อ่า ทีนี้บุญเติมมันไปไปมามากรุงเทพ
เออ มันมันขาดขาดขาดการต่อเนื่อง
ถ้ามัน มันขัดเออ มันมันมันขัดเขิน
อืม
อ่าพูดง่ายๆทีนี้
อันนี้ก็เริ่มโตขึ้นมาไงแต่ขีดยังเด็กน้อยอยู่เด้พี่น้องมันมันโตไวแห้งเด็กน้อยอยู่เลย
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ แมนบัน
ยัง cover เพลงผมอยู่เลย ผมยังจำแม่นกับไอ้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 ว่า
แมน เออ
โดนไฟ
เลยตัดสินใจว่าเปลี่ยนจากบุญเติมมาเป็นโอโม
อืม อืม
เลย
เขาก็เลยยุใส่
อ่า
เอออ่ะบางนี้รายงานตัวด้วยเขายุใส่ยังไง
ปังเลยครับ อืม
บ่รู้เลยตอนแรกคนบ่รู้หยังเลย ไอ้ตั้มบอกว่าโมไปถ่ายคลิปกับฝนในป่อนกัน
แม่นบอ
คลิปนั่นแหละ มาเลย กินตำบักทั่ว
อ๋อ มันจำได้เว้ยต้องมาเลยแม่นบอพอมาบันนี้ก็เริ่มอ่ะเริ่มเขินเรื่อยๆเริ่มเขินด้วยความเป็นเด็กน้อยมันก็เขินอีหลี
แมน แมนครับ เริ่มแบบ เขิน
อ่าเขินน้องน้องฝนล่ะ
มันมักอ่ะ
มักเขาไง
น้องฝนน้องฝนเนี่ย
มันมัก
ก็ตอนแรกมัก
น้องฝนนี่รู้ว่าว่าเป็นการแสดงไอ้ฝนรู้ปะ
ไม่มัน มันมันมันชอบมันชอบ
รู้
ฝนน่ะรู้แต่หมอนี่บ่รู้ได้พี่น้องอันนี้อัน
รู้
ไม่อันนี้มันชอบจริง
นี้อันนี้เรื่องจริงนะเรื่องจริง
ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ
เออ
ก็คือชอบคือชอบไปเลยอ่ะ
แต่เด็กน้อยอ่ะ
มันซื้อขนมมาทุกวันเลยซื้อน้ำโคก
เออ โอ้งานนี่มันลายเว้ยอีหลีได้พี่น้องคือครอบครัวน้องฝนน้องเฟิร์นเขาหู้ตั้มยังหู้เบิดว่าอ่ะอันนี้หู้บอกว่าเขาเขาเล่นกันนี่
อืม ว่า
รู้
เออรู้ว่าไอ้โอโมต้องมาเล่นอย่างนี้ เราก็ต้องเล่นตามบท
ใช่
ก็คือ
ใช่ใช่
แต่ปกติ
มันมักอีหลี
ไม่คิดลี
แล้วก็คลิปต่อมาไปครับน้องฝนอยู่โรงเรียน
มันมัก ทุกวันมันก็มักเลย
เอออะไรกันมาอีก
มาอีกคลิปนั้น
โอ้
โคตรมาเลย
มันมักเดี๋ยวนี้มันก็มัก
เออ อืม
มึงมัก
ถามมันดิถาม
มากมาก
อ่าตรงตรง
มันเรื่องจริง
มากเออ
มึงมักไหม
ไม่เอาจากใจ
มาก
เออ
เลย
ๆจาก
มันมัก
ก็ชอบ
ใจ
ไม่ชอบคือไม่ชอบ
ไม่มึงมักไหมกูพูดตรงๆไงพ่อพ่อพูดไงมึงมักไหม
เออ เออ
ใช่
มากครับพ่อ
เออมันมักไม่มันมัก
เออ
ไม่ชอบคือไม่ชอบ
อืม
ชอบก็คือชอบ
ก็พูดพูดตรง
อืม
สรุปชอบไม่ชอบ
แมนบอกตรงๆฮะ
มักไง
ชอบไม่ชอบ
ถามใคร
ถามเองนั่นแหละ
ๆ นี่เฮ้ยนี่รายการเฮ้ยพูดได้เนี่ย นี่ครับ คือมันก็เลยกลายเป็นไม่ต้องแสดง
อ่า
บ่ต้องแสดงแค่เล่นตามตามปั๊มมันก็บ่งบอกแล้วว่าเออมัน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 มีลึกๆอีหลี
ใช่
มันก็เลยเฮ็ดเป็นการแสดงนั้นสมบูรณ์แบบนะครับก็อยู่ด้วยกันสมมุติก็แกล้งแกล้งกันเนาะก็เฮ็ดคลิปเรื่อยๆมึงเป็นหยัง
มันเขินไง
มันเขินมันเขินเออ เออเนี่ยเออน้องน้องฝนก็มีเดี๋ยวนี้น้องฝนมีมีมีช่องอะไรมั่งที่จะต้องติดต่อน้องฝน
หนูเหรอ
อ่า TikTok ก็มีเนาะ
ใช่ค่ะ TikTok ก็
อืม
ไม่ให้ติดต่อหรอก
มี TikTok
ต่อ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 ติดตาม
ใช่
แล้วก็มีช่องอ่าหลากทุกคนก็มีช่องเป็นของตัวเองหมดนะ
ใช
ใช่ค่รับ
เอออย่างอย่างนี้ช่องอะไร
อมโอโป่งเหลืองแฟนเพจ
โอโป่งดวงแฟนเพจด้วยนี่ก็
ต่อต่ออมโอโป่งเอ้ยเสียโอเมืองสุรินทร์
อ่า
ไอกีคุณภูวรินทร์
โอ้โห
หรือ P A I L I N
ทุกคนมีช่องเป็นส่วนตัว
underscore
ใช่
ใช่
สอง
ใช่ใช่
อืมแล้วก็มีช่องหลัก
ศูนย์ศูนย์แปด
ช่องหลักแล้วก็ช่องส่วน อันนี้ยังนี่ช่องส่วนตัวของเพื่อนก็มี
แม่นแม่นครับ ส่วนหลักไอ้ซ่องซ่องหลักเลยเนาะ
อืมอืม
ซ่องหลักของพ่อเยี่ยมนี่ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน chanel แล้วทีนี้มาไอ้พ่อเยี่ยมแฟนเพจ
อืม อืม อืม
แล้วก็แม่นุชช่องแม่นุช
โอ้ ในครอบครัวนี่แยกกันได้เบิดเลย
อ่าแม่นุชแล้วก็มาน้องฝน
เออ
แล้วก็มาไอ้น้องเฟิร์นอ่าแล้วก็มาไอ้เจิดไอ้ออยไง
ไอไอไอเฟิร์น อ่า
อ่าครับผม
โอ้ นี่ไอ้ไพบูเซียครับพี่น้อง เป็นนักมวยนี่ครับพี่น้องนี่นักมวย
ครับเป็นนักมวยครับ
นักมวยมาก่อน ซื้อซื้ออย่างในวงการ
ในวงการถ้าเป็นภาคอีสานก็ยอดเยี่ยม
เออ
อ่ายอดเยี่ยมสอวงทอง
ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมสอนอนหลับอะนะ
อ่า หรือมายอดเยี่ยมไอ้สอรุ่งเรือง
ใช่ไหม อ่า
ยอดเยี่ยมสอชันเดช
อ่า
ยอดเยี่ยมโอ้ยหลายครับ
เออ นี่แหละครับก็
ไอ้มหาหลายค่าย
นะครับ นี่แหละครับ ถึงเวลาช่องใหญ่ปั๊บกะก็ลุยนึกกันคือเรา
ลุยลุยครับลุย
ตะกี้นี่จำได้มามาเล่นกับต่ำเรื่อยๆซึ่งมีเด็กน้อยอยู่แล้วก็เป็นช่องอันกินเพิ่นผมไปเขาคลิปกินกันหลายเทื่ออยู่
ครับผม ผม ไม่ไม่ไม่ ผมก็จำได้ที่ช่วงนั้นฝ้ายอยู่
ที่ไปทำอยู่อยู่กินอยู่เขื่อน
ไม่ที่ที่ที่ฝ้ายกำลังฮอตเลยอยู่ไอ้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 บุรีรัมย์อา
อยู่ฝายอะไร อ่าตะวันแดงเอยบุรีรัมย์บุรีรัมย์
ทีนี้มาสระปลาอยู่นี่
มาสะปลาเที่ยวงูใส่ผม ผมวิ่งไล่
เออ นั่นแหละนี่แหละตรงนี้แหละสระปลาตรงห้องเออ
เออ เนี่ย เออนี่นี่
เออ
ตอนนี้แป๊บเดียวครับพี่น้องครับแป๊บเดียวเป็นเป็นอาณาจักรไปเรียบร้อยเออ
เออ มันเป็นสระปลา มันเป็นสระนะ
ครับ โอ้กาดอันนี้ถือว่าเล็กๆน้อยๆนะครับกาด
ใช่ครับ
สู่ต่อไปสำหรับคนที่เอ็ดอินฟูเนาะนะครับกะอ่ามียังฝากถึงนะครับ
ครับผม อ่ะเว้าตรงๆนะครับเนอกพอเยี่ยม ขอให้กำลังใจสุผู้ทุกคนที่จะมาเฮ็ดเปิดเพจ หรือจะ
อ่า เปิด
มาอยากเป็นแบบ
YouTube
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์อีหยังนี่แหละครับ ผม ถ้าเฮาสู่สักมือก็เป็นมือของเฮา
อืม
และถ้าเฮาบ่บ่ถอบ่ถอยสะยังเข้ามาเลยครับพอเยี่ยมยินดีเฮียตั้มยินดี
อืม
ทีมงานของครอบครัวพอเยี่ยมยินดีครับผม
อืม อ่า
เออ
นี่แหละครับกะโอ้เออพ่อเยี่ยมนี่เป็นพี่เขยแท้ๆของตั้มนะ
ครับผม
พี่เขยแท้ๆของตั้มนี่นี่เพราะว่าอันนี้เอื้อยของหมอตั้ม
บาง ครับบาง
ก็คือแม่นุชนั่นแหละ
บางคนเขาก็ว่าเป็นผีไส้เฮียต่ำเลย
อืม
ครับผม
อ่าทางสิติดต่อติดตามทางไหนได้ มีเพจไหนได้
พูดตรงๆนะครับเนาะไอ้พ่อเยี่ยมกับพูดอยู่นี่เลยนะ
อืม
เพจพ่อเยี่ยม เพจไอ้ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนนี่
อืม
คือมันติด
อืม
มันสร้างรายได้ไม่ได้เลยครับ
อืม เออ
ทีนี้พ่อเยี่ยมก็เลยมาทำข้อไอ้ทำไอ้พ่อเยี่ยมแฟนเพจแทนครับผม
อ่า
แล้วก็มานี่แหละครับทำช่องพ่อ
อ่าครอบครัวน้องฝนน้องฝน
ครับผมมันมันมันติดครับ
อืมอ่าน้องฝนน้องฝนก็ เอ่อฝากติดตามช่องไหนบ้างคะ
ช่องน้องฝน Official ค่ะแล้วก็ติดตาม
อ่า
TikTok แค่นั้นเลยค่ะ
ฝากติดตามผลงานของเราด้วย
ค่ะ
เนี่ยเราก็จะทำหนังสั้นกันด้วยเนาะโอวะ
อืม
ครับผม ฝากติดตามเพจโอโมปงเหลืองแฟนเพจด้วยนะครับ
นี
หรือ TikTok เสียโอเมืองสุรินทร์ครับพี่น้องฝากติดตามด้วยนะครับ
่ อืมเออ อะฝากด้วยแล้วกันโอ้ยอ่า
อย่าลืมอย่าลืม TikTok พ่อเยี่ยมดิ
อ่า
อ๋อ
ต่อต่อ
ไอดอลหลังครัวครับ
ไอดอลหลังครัว
เอออ่ะพี่น้องครับ พอเฮาสิไปสัมผัสไปอีกพี่น้องกะรอรับชมรับฟังกันละกันสำหรับของเฮานะครับเฮียตั้มเฮียตั้มเฮียตั้ม channel ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เออ
เฮ้ย
อ่า